มันบานแล้ว ระวัง วางดอกไม้ลงซะ แล้วฉันจะไว้ชีวิตพวกนาย ไม่เจียมตัวซะเลย ต้นดอกแสงจันทร์ต้องการให้มีการแย่งชิงกันระหว่างผู้เล่น ด่านนี้ไม่ง่ายเลยจริงๆ คุณภรรยา เธอไปเด็ดดอกไม้นะ เดี๋ยวฉันจะจัดการสองคนนี้เอง 3 นาทีผ่านไป เฮ้ยอย่าฆ่าฉันเลย ฉันจะให้เงินนาย คุณภรรยา เขาเอาเงินมาติดสินบนฉัน เราไม่ได้ขาดแคลนเงิน ได้ยินหรือยังภรรยาฉันไม่ต้องการเงิน นายไม่จำเป็นต้องฆ่าฉันเลยอ่ะ ต้นดอกแสงจันทร์หลังถูกเด็ดไปแล้ว ต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ ความเร็วในการทำภารกิจของเราตามพวกนายไม่ทันอยู่แล้ว คุณภรรยาเธอคิดว่ายังไง ถ้าเขาเป็นคนขี้โกหก จะทำยังไงอ่ะ งั้นก็ต้องฆ่า ให้ตายสิ แม้นายจะเป็นแค่ผู้ดูแลเครือข่าย แต่ก็คงไม่ทะเยอทะยานสินะ ผู้หญิงอยู่เหนือกว่านายแล้วไม่สนใจหรือไง ในฐานะที่ฉันเป็นผู้ชายถ้ากลายเป็นคนขี้ขลาดตาขาวเหมือนนาย คงรู้สึกขายหน้าแย่ คุณภรรยาเขาด่าว่าฉันขี้ขลาดตาขาว หมาป่าเดิน ให้คุณชายอย่างฉันสอนนายว่าแบบไหนถึงจะเรียกว่าผู้ชายจริงๆ คุณภรรยาทำไมเมื่อกี้ เธอไม่ฟังคำสั่งของฉัน สุดท้ายก็ตายหืม ขอโทษคุณสามี ฉันรู้ว่าฉันผิด <laughs> เงินใช้จ่ายเดือนนี้ของเธอไม่มีแล้ว ครั้งหน้ายังจะกล้าอยู่ไหมฮะ ไม่กล้าแล้ว ไม่กล้าอีกแล้วจริงๆ <laughs> คุณสามี ต่อไปฉันจะเชื่อฟังแน่นอน คนขี้ขลาดเรียนรู้ได้หรือยัง เด็กน้อย ปีนี้นายอายุเท่าไหร่ละ ให้พี่ชายสั่งสอนนายว่าอะไรที่เรียกว่า ผู้ชายจริงๆ ก่อนจะจูบภรรยายังไม่ลืมที่จะฆ่าคน หมาป่าเดิน นายเยี่ยมจริงๆ <coughs> ที่บังคับให้จูบเมื่อกี้ ฮะ เพื่อเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจของพวกเขานะ ที่แท้เป็นการเบี่ยงเบนความสนใจหรอกนะ ที่แท้เป็นฉันเองที่เข้าใจผิด ไม่ใช่ ฉันแค่ทำในสิ่งที่ฉันอยากทำ เสี่ยวหยาง เธอรังเกียจเหรอ ฉันไม่รังเกียจ เสี่ยวหยาง เธออยากเรียนไหม เรียน เรียนอะไร เรียนจูบไง ต้องเรียนเหรอ งั้นก็ไม่ต้องเรียนแล้ว เธอจะได้ไม่ต้องเรียนรู้มัน เอาไปทำกับคนอื่นหลังจากนี้ ฉันไม่ทำหรอก งั้นหลังจากนี้เสี่ยวหยางสามารถทำแบบนี้กับฉันได้เท่านั้นนะ อืม อืม อะไร ฉันอยากฟังเธอพูดตกลง ตกลง